สวัสดีครับ คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปเปิดตัวนะครับ ว่าอจตจะขอเป็น youtuber นะครับ ก็คือจะได้เริ่มลองทำอย่างจริงจังนะครับ ก็แรงบันดาลใจก็มาจากเพื่อนผมนะครับ ชื่อครูไก่นะครับ เป็นครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนโกสัมพีวิทยานะครับ ก็ลุกขึ้นมาทำ YouTube ในช่วงของอายุที่ไล่ๆกันนะครับ จริงๆตัวผมเองก็อัพขึ้น YouTube นะครับ มาสักคลิปแรกถ้าจะจำได้ก็สัก เก้า ปีที่แล้วนะครับ ก็นานมากแล้วก็ภายในปีที่ผ่านมานี้ก็เริ่มอัพคลิปที่เกี่ยวกับ video stock นะครับ การทำ DaVinci Resolve บ้างประปรายนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ก็คือแรงบันดาลใจก็มาจากครูไก่นะครับ ที่เพื่อนผมก็เป็น YouTube แล้วก็ทำการสร้างรายได้ด้วยนะครับ ดูแล้วน่าสนใจนะครับ จริงๆไอ้ตัวรายได้นี่สำหรับผมยังไม่ได้เป็นจุดที่สำคัญมาก แต่ว่าการที่จะเปิดสร้างรายได้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมีตัว Subscriber ถึง หนึ่งพัน Subscriber แล้วแล้วก็ตัวจำนวนชั่วโมงเนี่ยต้องถึง สี่พัน ชั่วโมงของการดูนะครับ คนที่มาดู เอ ตอนนี้ก็น่าสนใจก็คือว่ามันจะทำให้เรามีการทำคลิปอย่างมีจุดหมายนะครับ แล้วก็สนุกไปกับมันนะครับ ก็เลยลองเปิดตัว monetization นะครับ ตอนนี้ก็ไปเช็คดูก็คือ ตอนนี้ของผมก็มีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ subscribe นะครับ แล้วก็ยังขาดอีก แปดร้อยห้าสิบ ถึงจะครบ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็จำนวนชั่วโมงก็มี อยู่แค่ ห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ขาดอีก สามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองทำแล้วก็ให้มีคน subscribe เยอะๆนะ แล้วก็ทำเนื้อหาดีๆนะครับจำนวนชั่วโมงก็จะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวภายในปีนี้นะครับ ลองดูว่าสามารถเปิดสร้างรายได้ได้หรือเปล่านะครับ ก็โดยเนื้อหาแล้วที่จะนำขึ้นไปนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะครับ ก็แน่นอนมีอันนึงก็คือเรื่อง review นะครับ review สินค้าก็จะตั้งชื่อ playlist นี้ว่า review จับฉ่าย by อจตนะครับ จริงๆมี คนที่ส่งของมาให้ review บ้างนะครับ หรือผมไปขอยืมขอถึงบริษัทเขานะครับว่าอยากจะทดลองตัวนี้นะครับยังมี review อยู่ ใน list ถ่ายไว้แล้วก็มีนะครับ ยังไม่ได้ตัดต่อก็มี นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เอามาทำให้มันสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะอัพขึ้น YouTube นะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของ DaVinci Resolve นะครับ ในนั้นก็จะมีทั้งโปรแกรม DaVinci Resolve Fusion นะครับ ที่เกี่ยวกับ Effect Fairlight ที่เกี่ยวกับเสียงการตัดต่อเรื่องสีนะครับ เพราะว่าจริงๆในตัว DaVinci Resolve จริงๆ ก็ไม่ได้มีเฉพาะการ grading สีนะครับ แน่นอนครับ basic ที่สอนมายาวนานก็คือ Photoshop ก็จะยังมานำให้ทุกท่านได้ความรู้นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ Photoshop ไม่ว่าจะเป็น Photoshop ที่บน Desktop นะครับ หรือบน iPad ก็ตามนะครับ แล้วก็โปรแกรม Lightroom นะครับ ที่เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับช่างภาพที่ถนัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lightroom ปกตินะครับ Classic หรือ Lightroom บน iPad ก็ตามนะครับ แล้วก็ตัว Capture One นะเป็นโปรแกรมที่เหมือนกับ Lightroom นะครับ เดี๋ยวก็จะนำมาให้คนที่เริ่มใช้งานนะครับ ผมก็ใช้งานแล้วก็จะนำคลิปทำคลิปให้ดูนะครับ อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่จะพยายามทำเป็นคลิปออกมานะครับภายในปีนี้ดูซิว่าจะสามารถเปิดการสร้างรายได้หรือเปล่านะครับจะครบ หนึ่งพัน Subscriber แล้วก็ครบ สี่พัน ชั่วโมงได้หรือเปล่า สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องอจตไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับก็ขอให้กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับช่วยเตือนว่าเมื่อมีคลิปดีๆก็จะนำคลิปนี้ขึ้นมาให้ท่านได้ดูนะครับขอบคุณมากนะครับ กดติดตามนะครับ